มันเกินคาดขนาดข้างๆเยอะขนาดนี้ทำได้ยังไงอ่ะ
มันเกินความคาดหมาย
ไอ้ยา
คือไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะต้องลองดูเลย
เมื่อก่อนเนี่ยเราก็เข้าคลินิกทั่วไปที่สรุปแล้วผมมันไม่ขึ้น
ข้างหน้ากว้างกว่านี้แต่ตอนนี้มันแคบลงมากเลยครับอันนี้แค่เจ็ดเดือนนะครับ
บางครั้งเราไปทำงานถ่ายรายการ ก็จะมีการใช้สเปรย์แล้วบวกกับต้องลดน้ำหนักทีเนี้ยผมก็เลยร่วงเยอะมาก
โอ้โห มันเว้าขึ้นจำได้เลยว่าผมก็จะเที่ยวทะเลเยอะ แล้วก็ถ่ายรูปใต้น้ำผมมันก็จะลอยเป็นสาหร่าย แล้วมันก็จะเห็นแหว่งมากแล้วรู้สึก โอ้โห อุตส่าห์มุดลงไปถ่ายใต้น้ำแต่ไม่กล้าโพสต์รูป
ผมปลูกมาทั้งหมด สองพันแปดร้อย กราฟเถิกเยอะไงทุกวันนี้ผมจะเสยอย่างนี้
ไอ้ยา
รู้สึกดีใจมากครับ และก็ ไม่ผิดหวังครับที่มาทำที่ MHC ครับ
คุณหมอเป็นคนพลิกชีวิตบุโกะอีกหนึ่งคนค่ะ ในร่างกายบุโกะนอกจากทำศัลยกรรมแล้วนะคะ มาทั้งเกือบหมดใบหน้าแล้วส่วนหนึ่งที่สำคัญคือศีรษะ ซึ่งคุณหมอก็ทำให้บุโกะได้ดีทีเดียวขอบคุณคุณหมอนะคะ